สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำแบบฝึกคัดอังกฤษกันนะคะ เปิดไปหน้า 5 นะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆ ทบทวนอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก A ถึง K เรามาฝึกเขียนไปพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มด้วยที่ตัว A พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆเขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นตัว B พิมพ์เล็ก ตัว C พิมพ์เล็ก และตัว D พิมพ์เล็ก ต่อไปเป็นตัว E พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆเขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นตัว F พิมพ์เล็ก G พิมพ์เล็ก H พิมพ์เล็ก เด็กๆลากเส้นตามคุณครูได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นตัว I พิมพ์เล็ก ตัว J พิมพ์เล็ก และสุดท้ายตัว K พิมพ์เล็ก เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ